มาหยังก็เช้าแท้ มาหยัง
งามหาลูกชายแล้วเนาะ
เออ คิดฮอดลูกชายบ่
คิดฮอดลูกชาย
เป็นหยังบักหมากเบิด
บ่ทันได้เบิด
หมากเบิดไป
บ่
หมากทันได้เบิดบ่
บ่
เออ เพิ่นว่าจะส่งมาให้เมื่อกี้นี่
ฮะ
เพิ่นว่าจะส่งมาให้บ่แม่นบ่
บ่ บ่ทันส่ง
เอ้า มี FC ส่งมาให้อยู่เด้ล่ะ บ่แม่นบ่
มันก็บักหลายส่งมาให้ตั้งแต่กี้
เอ้า เพิ่นส่งมาให้อยู่เด้ล่ะ มี FC ส่งมาให้อยู่ หาเว้าไหล เพิ่นก็บอกผมอยู่ FC ว่าผม ที่ส่งมาให้หว่างใด หว่างต้นเดือนนะ ต้นเดือนว่าแม่นบ่
ก็ไม่เล่าว่าส่งมาให้
เออ
ว่ามันส่งมา ว่าคือส่งมา ผู้เอามาให้ก็คือส่งมาให้ไม่ง่าย
เออ เขาเจ้าโทรหาผมมันล่ะ FC ส่งมาให้ ส่งใส่ลังมานั่นบ่
ใส่ลัง
FC ส่งมาให้
ก็เข้าใจว่าลูกชายหลานส่งมา
ว้า
ผู้ชายส่งมาให้ก็
เดี๋ยวมีมาอีกลังหนึ่ง เกี่ยวให้เบิดด้า <laughs>
แต่ว่าบ่ให้ไผหมด
เดี๋ยวมีมาอีกอยู่
ฮะ
เดี๋ยวมีมาอีกอยู่
เออ
มีมาอีกอยู่ในรถ ท่านได้เอาให้
คิดฮอดหมาน้อย <laughs> เงินน้อย
อีหล่าติ คิดฮอดต้นอ้อ คิดฮอดอีหล่าต้นอ้อบ่
คิดฮอดหลานน้อย
แล้วบ่คิดฮอดลูกชายหล่าบ่ ฮะ บ่คิดฮอดลูกชายหล่าบ่
ลูกชายหล่าก็คิดฮอด หลานน้อยก็คิดฮอด
มื้อนี้มาเฮ็ดฮั้วซอยเด้อ
ฮะ
มื้อนี้มาเฮ็ดฮั้วซอยเด้อ สิไปตัดไม้ไผ่อยู่ สวยๆ จักหน่อยกัน
เฮ็ดก็เฮ็ดตั๊ว แม่เฮ็ดบ่ได้ก็สิบอกพ่อแม่เฮ็ดซอยดอก
เดี๋ยวจะไปตัดไม้ไผ่พุ้นน่ะ <coughs> มีดที่พ่ออยู่ไส
นี่แล้วก็อยู่เฮือนพุ้นล่ะ
อยู่เฮือนติ เดี๋ยวสิออกไปซื้อตะปูอยู่ ปูมาไว้ตอก เอาค้อนเพิ่นมานำเด้อ ค้อนพ่อใหญ่โทนจะใส่ค้อนตะปู ค้อนตีตะปูแล้ว
อยู่เฮือนพุ้นล่ะ
อ๋อ
แล้วก็หิ้วมานำกูมื้ออยู่ ก็ว่าเฮ็ดปอกๆ แป๊กๆ กับมึงอะ
เออ หนาวบ่
หนาวอยู่
ยามมื้อคืนบ่ ยามมื้อคืนหนาวอยู่บ่
ยามคืนบ่หนาวหรอก ผ้าห่มสองตัว
ผ้าห่มสองตัว โอ้ ผ้าห่มสองผืนได้เนาะ ปีใหม่อยากให้ผู้ใดมาบ่ปีใหม่นี่
บ่อยากเข้ามาก็
เป็นหยัง
บ่มีแนวต้อนรับเขาเจ้า
ลูกเต้าแม่ลูกเต้าแม่
ลูกเต้าอยากให้มาอยู่
โอ้ลูกเต้าอยากให้มาอยู่ มีแนวต้อนรับลูกเต้าอยู่หรอบัดนี้
เอาความฮักเนี่ยต้อนรับมา
แวดตาตา
ก็คือโตละ
ฝากความถึงลูกเต้าเด้อฝากความถึงลูกๆดู
เอ้ยแม่คือขอดลูกเด้อทุกผู้ทุกคน
โอ้มาหาแม่ได้เด้อ
มาหาแม่เด้อแม่ไปบ่ได้
เออได้ยินเด้อลูกๆเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าแนมทางอยู่เด้อ
แนมข้างดูข้างไหนมากกันแนมดู
ลูกผู้นั้นก็มาลูกผู้นี้ก็มาเนาะ
เออ
เออลูกเจ้าของคือบ่มาเนาะติ
อืม
ลูกไส้หลานี่เบื่อหน้าเราบ่ลูกไส้หลานี่ <laughs> มันมาดูดินะ
บ่เบื่อ
เออบ่เบื่อตินึกว่าเบื่อหน้าลูกไส้หลาล่ะ
บ่เบื่อ
<laughs> มันมาดู <coughs> ก็สิมาอยู่ก็จะสิพากันมาอยู่ลูกเต้าอ่ะนะ เออ เอ้แมวก็สิมา อีมนก็สิมา
เพื่อถึงมา
เอ้แมว
จังว่ามื้อใด
29
29
อีมน28
อืม
อีมนมาวันที่28เอ้แมวมาวันที่29ไอ้วุฒิเดี๋ยวท่านได้ฮู้ ลูกไส้หลาก็มา28เด้อ
อืม
ลูกไส้หลาก็สิมา28เด้อ 29ฮู้บ่วันที่29ก็คือวันอิหยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่
โอ้มื้อเจ้าเบ่งลูกไส้หลาออกบ่แม่นบ่เขาเจ้าสิมาวันเกิดลูกไส้หลาเด้นี่น่ะ
เออ
เออบ่ได้มาหาเจ้าเด้ <laughs> เจ้าจะเข้าใจผิดเด้
บ่เข้าใจผิด
เออเขาเจ้ามาวันเกิดลูกไส้หลาเด้วันคล้ายวันเกิดลูกไส้หลาเด้ฮะวันที่29ฮะเกิดฮอดลูกๆบ่
คือฮอดแต่เงาะ
โอ้เกิดฮอดมันบ่
ขันกล้าเพื่อนโฮมไปหามาแล้วผู้ใดก็ได้
โอ้นะครับ นี่ครับความในใจจากปากผู้เฒ่าผู้แก่แม่ยายย้อย ให้แต่งตัวงามๆเด้อลูกเต้าติมาหาปีใหม่นี่
แล้วก็จังสิชอบก็อายุพ่อปันนี้
โอ้ หาเสื้อผ้างามๆมาฝากพ่อใหญ่ทนแม่ยายย้อยเด้อลูกเต้าผู้ใดมากก็เลยโดยเฉพาะเงินเนาะ เอาเงินมาฝากเราได้เด้อนะครับแม่ยายย้อยนี่เด้อ <coughs> เพื่อลูกไส้หลาน้ำเนาะแม่เนาะ ถ้าลูกไส้หลาได้ขอใส่เนาะบ่ยืมได้ขอ
มันก็จะขออยู่แค่ละ
ปฏิว่า <laughs> ปฏิว่าแม่ข่อยนะครับผมเนาะ ก็นี่แหละครับผมผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมอยู่ตรงอยู่ทาอยู่หน้าอยู่บ้านเพิ่นก็คิดฮอดลูกหลานธรรมดานะครับเนาะคิดฮอดลูกหลานเนาะแม่เนาะ
อืม
พาหลานน้อยมาเล่นน้ำได้เด้อ ต้นอ้อว่าสิให้มันมากับยายแมวมันบ่กล้ามา
เป็นหยัง
แต่เดี๋ยวผมไปรับมันก็สิใช้เวลาหลายมื้อจังซี่นะต้นอ้อ <laughs> มันอยากมาอยู่ แต่ว่ามันบ่กล้ามา <laughs> มันบ่กล้ามากับยายแมว เดี๋ยวสิถามมันโยนมาบ่กับยายแมว กลับก็กลับกับยายแมวนะ ครับผมแม่ย่อยมาเล่นน้ำลูกไส้หลาตาเศร้า ลูกไส้หลายางไปหาอยู่ตาเศร้าพุ่นปิ้งได้ยังกิน
ปิ้งปลาก้อนนั่นละ
โอ้ได้กินแล้วบ่ปิ้งปลา
<laughs> ว่าเขาจะกิน
โอ้ติเจ้าปิ้งสุกแล้วบ่
กินตัว
สุกแน่นะ
อืม บ่สุกก็ไงกินมาเนาะ
บ่สุกจนไหม้ <laughs> สุกหลายจนไหม้
อืม
จะกินข้าวกับหยังมื้อนี่เดี๋ยวลูกชายจะไปซื้อมาให้กิน
บ่กินกับนี้ก็กินเบิดก็ซื้อมาให้กินเนาะ
โอ้ นี่แหละครับผม พ่อมาพอได้ยิ้มได้หัว นะครับ แม่ย่อย กับลูกไส้หล่า โอ้แดด แดดคักแท้แม่
เกิดคักเกิดไงวะ
นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ